คณะครูโรงเรียนแม่สลิดหลวง อำเภอท่าสองยาง เร่งอพยพนักเรียนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย หวั่นน้ำป่าไหลหลาก มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ร่วมกับชุมชนตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา สร้างฝายชะลอน้ำภายใต้ชื่อ ฝายประชารัฐร่วมใจเทิดไท้ปีมหามงคล เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่สอด ในการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการนครแม่สอดวิชาการ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ร่วมกับชุมชนตำบลวังหมัดอำเภอสามเงาสร้างฝายชะลอน้ำภายใต้ชื่อฝายประชารัฐร่วมใจเทิดไท้ปีมหามงคลค่ะ
พลตรีพดุงยิ่งไพบูลย์สุขผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานและติดตามการดำเนินงานจัดสร้างฝายชะลอน้ำแม่น้ำวังบริเวณหมู่ที่ ห้า ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก โดยมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริจึงร่วมกับชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดสร้างฝายชะลอน้ำภายใต้ชื่อฝายประชารัฐร่วมใจเทิดไท้ปีมหามงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งเป็นการชะลอความชุ่มชื้นของผืนป่าสร้างระบบกักเก็บน้ำให้มีแหล่งน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรเพียงพอต่อความต้องการเกิดประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน
เทศบาลนครแม่สอดร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอแม่สอดในการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการนครแม่สอดวิชาการค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลปลัดผู้อำนวยการกองการศึกษาและเจ้าหน้าที่กองการศึกษาโดยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ นพคสามสิบสาม ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หก สถานีตำรวจภูธรแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอด สวทแม่สอด และประธานชุมชนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยในที่ประชุมว่าด้วยเรื่องขอความอนุเคราะห์ในการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่คณะที่จะเข้ามาทำการแข่งขันทักษะทางวิชาการจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และขอเชิญร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์กลางแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยในการจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการในครั้งนี้ภายใต้ชื่อนครแม่สอดวิชาการใช้สถานที่ในการแข่งขันประกอบด้วย ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ศูนย์กีฬาและนันทนาการเทศบาลนครแม่สอด และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้งห้าแห่ง ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่หอประชุมชงโคโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาล ประธานชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยโดยนายไพรัตน์อินริราย ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครู ร่วมให้การต้อนรับ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สอดคล้องกับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนักเรียนได้มีส่วนร่วมให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะ ในการพัฒนาโรงเรียน ร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียนในการส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสพบปะครูที่ปรึกษา ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครองนักเรียน อันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างครูที่ปรึกษาและผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้
ผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีค่ะ จัดการประชุมประจำเดือน พร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือนให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านเหนือสามัคคีเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยนายสมเกียรติสุริยาประธานชุมชนบ้านเหนือสามัคคีและนางเรือนมูลบุญมากหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีได้ร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุพร้อมกับจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจและการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการรวมทั้งพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไปท้ายสุดของการประชุมเป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ จัดการแข่งขันโครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่โรงเรียนแม่สอดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการแข่งขันโครงการรักภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามที่รัฐบาลได้ประกาศเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธานและทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้ภาษาไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยทั้งชาติตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยและร่วมใจกันใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องและเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงได้จัดให้มีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกโดยการจัดการแข่งขันทั้งหมด สิบแปด กิจกรรมประกอบด้วยการเขียนเรียงความ การคัดลายมือ การแต่งกลอนสี่ การแต่งกลอนสุภาพหรือกลอนแปด การแต่งอินทรวิเชียรฉันท์เป็นต้น
ในช่วงสองวันที่ผ่านมาค่ะ พื้นที่ห้าอำเภอชายแดนของจังหวัดตาก มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยาง คณะครูในพื้นที่จึงสั่งเตรียมย้ายนักเรียนกินนอน ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน ส่งผลให้น้ำป่าจากภูเขาไหลลงสู่ลำห้วยแม่สองอย่างรุนแรง น้ำเป็นสีขุ่นข้น และไหลทะลักเข้าท่วมบริเวณรอบๆโรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวง หมู่ที่สอง ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จนคณะครูที่ดูแลต้องเกณฑ์นักเรียนที่อาศัยกินนอนอยู่ในโรงเรียนมาช่วยกันเก็บข้าวของสร้างความตื่นตระหนกให้แก่นักเรียนและคณะครูเมื่อเย็นวานนี้ นายภูวนาถกองธรรม ครูผู้สอนโรงเรียนแม่สลิดหลวง ต้องเรียกระดมนักเรียนชายที่อยู่กินนอนที่โรงเรียน มาสั่งการเตรียมความพร้อมแนะนำการรับมือและเฝ้าระวังสถานการณ์ของน้ำป่าบริเวณหลังโรงเรียนที่มีความเชี่ยวกรากว่าหากมีน้ำสีแดงและขุ่นมากให้รีบเตรียมความพร้อมอพยพทันที นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ล้มขวางทางบริเวณถนนระหว่างบ้านห้วยบงแม่เสลียง นายสนิททองมาหัวหน้าแขวงการทางตากที่สองสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าแก้ไขปัญหาให้รถสามารถสัญจรได้แล้ว ในขณะที่ล่าสุดพบว่าแม่น้ำเมยที่อยู่เลียบถนนท่าสองยางแม่เสรียงนั้นได้มีน้ำป่าไหลลงมาอย่างรวดเร็ว ทำให้แม่น้ำเมยมีระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนขอให้ประชาชนชาวอำเภอท่าสองยางที่อาศัยอยู่ริมน้ำห้วยและริมน้ำเมยได้เพิ่มความระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน เนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่อง
โรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทค่ะ จัดพิธีทำบุญเนื่องในวันครบรอบการก่อตั้งโรงแรมครบ สามสิบ ปีค่ะ
ที่ห้องประชุมบอลรูมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทได้มีการจัดพิธีทำบุญเนื่องในวันครบรอบการก่อตั้งโรงแรมครบ สามสิบ ปี ที่ได้ให้บริการแก่ประชาชนชาวอำเภอแม่สอดและนักท่องเที่ยวอย่างยาวนาน โดยในช่วงเช้านายสมศักดิ์สายสวาทผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทนำคณะพนักงานของโรงแรมจุดธูปเทียนบูชาศาลพระพรหมและเจ้าพ่อพะวอพระภูมิเจ้าที่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณด้านหน้าของโรงแรม และในช่วงสายมีพิธีสงฆ์โดยได้รับเกียรติจากนายสมโชคมีมะแม่ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย โดยผู้บริหารและพนักงานได้พร้อมใจกันนำอาหารต่างๆมาเตรียมใส่บาตรพระสงฆ์ร่วมกัน คณะสงฆ์ประกอบพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลของโรงแรม ให้พนักงานทุกคนได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข และได้ถือเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับพนักงานที่เคยร่วมกันทำงานในโรงแรมที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ให้มีความรักและสามัคคีในหมู่คณะ จากนั้นร่วมกันปลูกต้นไม้ภายในบริเวณของโรงแรม และร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน และในช่วงบ่ายเป็นการเล่นกีฬาพื้นบ้านเพื่อสร้างความสามัคคีภายในหมู่คณะ เชื่อมความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันภายในหน่วยงาน ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มได้เป็นอย่างดี
แล้วก็สลับกันค่ะ หลังจากสีส้มแล้วก็เป็นสีเขียวนะ มันสูงมากเลยนะคะเนี่ย ได้ไหม อ่านะคะ โยน
เออ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ แสงแดดยังไม่พอค่ะ
แต่กล้องโลโก้ขนาดนี้เลยเหรอ เอา
ที่ดูแล้วคนข้างล่างยังไหว คนข้างบนนี่สิแย่ วิ่งหนึ่งรอบนี่ข้างบนไหวไหมจ๊ะ อ่าความใจจริงเนี่ยอยากจะให้แห่ลูกแก้ว อ่านะคะ อย่างนั้นทั้งเซนทลา เซนทลา
มีรายงานผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุนะคะ คาดว่ารับประทานเห็ดกับสุรา รายนี้เป็นรายที่สามแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามมหาวันได้รับแจ้งมีคนเสียชีวิตที่บ้านไม่มีเลขที่ บ้านห้วยหมีหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยกู้ภัยมหาวันบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียว พบศพนายพซูแมะวัฒนาไพรศิลป์อายุ เก้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลมหาวัน นอนเสียชีวิตในสภาพน้ำลายฟูมปาก มีกองเศษอาหารที่อาเจียนออกมาจำนวนมากบริเวณหัวนอนเจ้าหน้าที่จึงได้นำศพส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลแม่สอด สอบถามนายชเพิดวัฒนาไพรศิลป์อายุ เจ็ดสิบ ปี น้องชายของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่านายพซูแมะในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาได้ชวนกันดื่มสุรา รวมทั้งปรุงอาหารส่วนใหญ่ที่เป็นเห็ดที่เก็บจากป่าใกล้หมู่บ้าน พอตกดึกต่างคนต่างนอน โดยนายพซูแมะได้นอนที่ระเบียงหน้าบ้าน ส่วนตนนอนในห้องพอตอนสายตื่นขึ้นมาพบว่านายพซูแมะเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นคาดว่านายพซูแมะคงดื่มสุราและรับประทานเห็ดซึ่งมีพิษเข้าไปทำให้อาเจียนจนเสียชีวิตดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตจากการรับประทานเห็ดแล้ว สาม ราย โดยแพทย์ได้เตือนว่าอย่ารับประทานเห็ดและดื่มสุรา เพราะสุราจะไปกระตุ้นพิษจากเห็ดได้อย่างรวดเร็วทำให้เสียชีวิตได้
รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆ เทศบาล
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ